สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับ ผมร้านพอสกล้องวงจรปิดกาฬสินธุ์นะวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับกล้องวงจรปิดนะครับ Dahua ระบบ เอช ดี ซี วี ไอ นะครับรุ่นยอดนิยมของทางร้านนะครับ รุ่นที่ขายดีที่สุดเรียกว่าเป็น best seller ของทางร้านนะครับ ผมจะมาแนะนำ Dahua ระบบ เอช ดี ซี วี ไอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มากับความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ body เป็นเหล็กนะครับเนี่ยครับสามารถติดภายในภายนอกได้นะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำกันฝนได้นะครับ มาที่ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถปรับค่าย้อนแสงได้นะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำกันฝนเป็นรุ่นยอดนิยมของทางร้านนะครับเนี่ยครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มากับการรับประกันถึง สอง ปีนะครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัวความละเอียด สอง ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับภาพแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับเนี่ยครับ body ก็จะดูเป็นยาวๆกว่านะครับ แตกต่างจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียง แต่ตัวนี้มีเสียงครับ มาพร้อมกับความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลครับ ภาพพร้อมเสียงครับ แล้วก็ระยะอินฟราเรดตัวนี้ในสเปคบอกว่า สามสิบ เมตรนะครับ อินฟราเรด สามสิบ เมตรนะครับ รับประกัน สอง ปีเช่นกันนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจพอสกล้องวงจรปิดได้เลยนะครับสำหรับกล้อง Dahua นะครับ กล้อง Dahua ดียังไงครับ กล้อง Dahua ก็ได้ยอมรับจากหน่วยงานใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการนะครับ หน่วยงานราชการนะครับ เคอรี่เอ็กเพรส ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำมันปตทต่างๆครับ ก็นิยมใช้รุ่นนี้กันนะ เป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่ามาตรฐานระดับโลกนะครับ กล้องรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน สามารถปรับค่าย้อนแสงได้นะครับ กรณีมุมติดตั้งกล้องเราย้อนแสงนะครับ แล้วก็รีย้อนหลังผ่านมือถือได้นะครับ ดูออนไลน์ผ่านมือถือฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวกล้องระบบของ Dahua เอช ดี ซี วี ไอ นะครับ ก็จะมีโปรแกรมเสริมนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอป Smart พี เอส เอส นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเปิดออนไลน์ตลอดทั้งวันได้เลยนะครับ ผ่าน พี ซี นะครับ ผ่านโปรแกรม Smart พี เอส เอส นะครับ ซึ่งรุ่นอื่นๆไม่สามารถทำได้นะครับ แตกต่างจาก Dahua นะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับ ยังไงลองเปิดใจลองดูนะครับ กับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ Dahua นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบันทึกนะครับ เครื่องบันทึกของ Dahua นะครับ เครื่องบันทึกตัวนี้ของ Dahua ก็จะรองรับ ห้า ระบบนะครับ รองรับระบบกล้อง ไอ พี รองรับระบบ เอช ดี ที วี ไอ เอช ดี ซี วี ไอ นะครับ รองรับ Analog นะครับ แล้วก็รองรับระบบ เอ เอช ดี นะครับ สามารถเอากล้องรุ่นไหนในประเทศไทยตอนนี้นะ มาเสียบกับเครื่องบันทึกตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูออนไลน์มือถือฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ add เข้ามือถือก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถดูออนไลน์มือถือง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับ add เข้ามือถือง่ายมากนะครับ รุ่นนี้ครับ กับรองรับถึง ห้า ระบบนะครับ มาพร้อมกับการรับประกันถึง สอง ปีเช่นกันกับกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจ ติดตั้งกับทางร้านพอสกล้องวงจรปิดนะครับ ทางร้านมีบริการสำรวจหน้างานติดตั้งให้ฟรีนะครับ แล้วก็พร้อมกับออกแบบระบบให้ฟรีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่แฟนเพจพอสกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ